วนอะไรอย่างเงี้ยไม่รอดครับโชเรียบร้อย ฮะ โมลิเอ้ยตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้มันไม่เท่ลงไปโมลิคนข้างล่างก่อนมานี่ช่วยเพื่อนรักเพื่อนนะก็นี่ชอเอาไม่โดนเชือกแขนก็ให้ โอ้ยโดนผลักกูล้อนี่ดึงขาลากมาแล้วก็หันเชือกคอโอ้โห กรีดท้อง แตกไป โอ้โหตายอนาถมากเลือด โอเคมา นาดีมาดีโห ตายไหมเอาดินี่โมลิจัดไปโมลิเลยนี่เชื่อเขาให้ โอ้เรียบร้อย นี่เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยนี่ไส้แตก ไปต่อกันเลย เฮ้ยลงไปข้างล่างได้ไงอะ เฮ้ย จะไปไหนนี่ฟันเกาให้ลงไปนอนกับพื้นแล้ว ยกขึ้นมามีแทงหลังหรือเปล่า เฮ้ยเพื่อนเนาะเอ้ยเพื่อนเนาะเพื่อนเนาะเพื่อนจะไปไหนจะไปไหนเพื่อนจะไปไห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 นขอแขวนนี่ก่อน วนอยู่แถวนี้แหละมันวนอยู่แถวนี้แหละอยู่ไหนขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วนั่นไงไม่รอดไม่รอดโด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 ดนี่โดดทันเหรอคิดว่าโดดทันเหรอมีชงวนมาโดดทีไป ไปครับนี่มาลงไปแล้วมันลงไปแล้วมันลงไปแล้วลงล่างแล้วไปช่วยเพื่อนช่วยเหรอช่วยเพื่อนเหรอมึงช่วยเพื่อนก็ล่วงลงไปเลย อีกคนนึงคนนี้ไม่รอดไม่รอดโอ้โหใกล้ขนาดนี้ไม่รออุ้ยมีตายยากตายเย็นตายยากตายเย็นตายยากตายเย็นเหรอข้ามข้ามดิ <laughs> วนอะไรอย่างเงี้ยไม่รอดครับโชเรียบร้อย ฮะ โมลิเอ้ยตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้มันไม่เท่ลงไปโมลิคนข้างล่างก่อนมานี่ช่วยเพื่อนรักเพื่อนนะก็นี่ชอเอาไม่โดนเชือกแขนก็ให้ โอ้ยโดนผลักกูล้อนี่ดึงขาลากมาแล้วก็หันเชือกคอโอ้โห กรีดท้อง แตกไป โอ้โหตายอนาถมากเลือดสาดเต็มพื้นเลยไปครับขึ้นมาข้างบนกันดีกว่า โอ้เจ้าหนูโอ้ยตรงนี้โมลีมันก็ไม่สวยดิมันก็เกะกะเอ้ยเอายกขึ้นมามันมีแทงหลังแน่เลย นั่นไงกูโดนแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปไล่แทงมันที่อื่นโมลีตรงนี้ไปก็ไม่สวยนะฮะ เหลือคนเดียวแล้วอย่าหวังว่าจะรอดนะเจ้าหนู ฉันโมลีไปสองคนแล้วนะเจ้าหนู ไปไหนนะไปไหนนะจะไปไหนนะจะไปไหนจะไปไหนอันนั้นแน่หลบเหรอหลบเหรอเฮ้ยลงท่อปะเนี่ยจะลงท่อปะเนี่ย มีท่อให้ลงหรือเปล่า มีท่อให้ลงตรงนี้หรือเปล่าไม่ได้ยินเสียงท่อเลยนะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปขวาเหรอ เฮ้ยเอาหายเฮ้ยเอ้ยหายไปแล้ว ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงได้ยินเสียง ได้ยินเสียงเจ็บอยู่นี่นะฮะสงสัยมันกระโดดไม้เล่นแน่เลยนั่นไงกระโดดไม้เล่นจริงด้วยไป อันแน่ๆหลบหลบไม้ไหนดีไม้ไหนดีไม้ไหนดีโดดมาสิโดดมาดีเจออาโจเอ้ยไม่โดน ให้รอดไปได้ก่อนแล้วก็สุดท้ายแล้ว อาจจะปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยโอเค โดดละไม่รีบโดดละเจ้าหนู ไปตอนนี้อุ้มได้แล้ว อุ้มไปไว้ที่โล่งๆกันดีกว่าแล้วครับทุกคน เราจะไปโมดี้น้องสาวคนนี้แบบ ให้เห็นกันจะๆนะฮะนี่ตรงนี้แหละโล่งๆโล่งๆลงไป ทางหลังหมดแล้วก็โดดเรียบร้อย ชื่อ เอาผักเอาผักเอาชื่อ กรีดทื่ออีกทีโอ้โหแทงไป3ที เอี่ยโอ้โหไส้แตก โอ้โหจบไปฆาตกรโหด จบไปกับ4ตัวนะครับไอ้คนเนี้ยไอ้คนแรกเนี่ยมันไม่ให้ผมโมลิเว้ยแม่งปล่อยตายคาเสาเลยเว้ยแม่งแบบกด skill check ให้ไม่โดนอ่ะจะได้ตายไวๆจะได้ไม่โดนโมลิกลัวโดนโมลิไอ้เหี้ย เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย